ลูกหนี้ผิดนัดตามสัญญาประนีประนอมยอมความเพียงแค่งวดเดียวหรือเพียงแค่วันเดียว เจ้าหนี้สามารถที่จะทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้เลยหรือไม่ การทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ก็คือการที่เจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้เนี่ยตกลงทำบันทึกข้อตกลงขึ้นมา เพื่อระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้น อาจจะมีการตกลงให้มีการชำระหนี้คืนนะครับ อาจจะแบ่งชำระเป็นงวดงวด การแบ่งชำระเป็นงวดงวดเนี่ยก็จะมีการกำหนดวันเวลาและก็เงื่อนไขของการชำระด้วย การที่ลูกหนี้ตกลงว่าจะชำระเงินให้กับเจ้าหนี้ แล้วต่อมาลูกหนี้ผิดนัดชำระเพียงแค่หนึ่งงวด หรือเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยก็ถือว่าผิดข้อตกลงตามสัญญาประนีประนอมยอมความแล้ว ซึ่งตามสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ จะมีข้อความหนึ่งที่ระบุไว้ก็คือ การที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระงวดหนึ่งงวดใด ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ทั้งหมด เจ้าหนี้สามารถที่จะทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้ทันที แต่สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระไปเพียงหนึ่งงวดเนี่ย ผมเองก็แนะนำว่าลองเจรจากับเจ้าหนี้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่ผิดนัดชำระหนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวตัวลูกหนี้เนี่ยจะหาเงินมาชำระในงวดที่ผิดนัดไป ถ้าเจ้าหนี้เขาตกลงด้วยโอเคด้วย งวดต่อๆไปผมเองก็แนะนำว่าลูกหนี้จะต้องไม่ผิดนัดชำระหนี้อีก เพราะถ้าผิดนัดชำระเมื่อไหร่ เจ้าหนี้สามารถที่จะไปทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้ทันที